บทสาธยายเรื่อง ชนะปทะกัลยาณีสูตร ตอนสรุปแห่งทุติยวรรค บันไดแปดขั้น สู่การล่มสลายทางศีลธรรม ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ลาภสักการสังยุต เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา บัดนี้อาตมาภาพจะขอนำ ใจความสำคัญจากพระสูตรทั้งแปดพระสูตรในทุติยวรรคนี้ ตั้งแต่สุวรรณนิคสูตร จนถึงชนะปทะกัลยาณีสูตร มาประมวลเป็นบทสรุป เพื่อให้เราทั้งหลายได้เห็นภาพกระบวนการล่มสลายทางศีลธรรม ที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงไว้เป็นอุทาหรณ์อันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งหยุด พระสูตรทั้งแปดบทนี้ แม้จะมีโครงเรื่องที่เหมือนกัน แต่หาใช่เป็นการกล่าวซ้ำอย่างเปล่าประโยชน์ไม่ แท้จริงแล้ว พระองค์กำลังทรงนำเสนอ บันไดแปดขั้นของสิ่งล่อใจทางโลก ที่บุคคลผู้หนึ่งสามารถก้าวข้ามไปได้ด้วยพลังแห่งสัจจะ แต่สุดท้ายกลับต้องมาพังทลายลงด้วยอาวุธเพียงชนิดเดียว นั่นคือ ลาภสักการะและชื่อเสียง เรามาพิจารณาบันไดแห่งการทดสอบทั้งแปดขั้นนี้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ขั้นที่หนึ่งถึงหก การเอาชนะความโลภในทรัพย์สมบัติ สุวรรณนิคสูตรถึงปัทวีสูตร พระพุทธองค์ได้ทรงไล่ระดับของความมั่งคั่งขึ้นไปทีละขั้นอย่างเป็นระบบ เริ่มจาก แท่งทองคำ สุวรรณนิขะ ทองคำร้อยแท่ง สุวรรณนิขะสตัง ทองชมพูนุชอันเลอค่า สิงคินิขะ ทองชมพูนุชร้อยแท่ง สิงคินิขะสตัง และสูงสุดคือ แผ่นดินทั้งจักรวาลที่เต็มไปด้วยทองคำ ปัทวี จากนั้นทรงพลิกกลับมาที่จุดต่ำสุดคือ อามิตรเพียงเล็กน้อย ดุจข้าวปลายเกวียน อามิสกินจิขะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าบุคคลผู้นี้ไม่ได้เอาชนะความโลภเพราะราคา แต่เพราะอุดมการณ์ในสัจจะของตนเอง การที่บุคคลผู้นี้สามารถก้าวข้ามบันไดทั้งหกขั้นนี้ไปได้ แสดงว่าเขาเป็นผู้ที่สามารถเอาชนะกิเลสคือความโลภในระดับโลกียะได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ขั้นที่ เจ็ด การเอาชนะความกลัวตาย ชีวิตสูตร นี่คือการทดสอบที่รุนแรงที่สุดทางกายภาพ บุคคลผู้นี้ยอมตายแต่ไม่ยอมโกหก แสดงให้เห็นว่าเขาได้ก้าวข้ามสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ซึ่งเป็นพลังพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสิ่งมีชีวิตไปได้ จิตใจของเขามีความเด็ดเดี่ยวและให้คุณค่าแก่สัจธรรมสูงส่งยิ่งกว่าชีวิตของตนเอง ขั้นที่ แปด การเอาชนะความใคร่ในกามคุณ ชนะปทะกัลยาณีสูตร นี่คือการทดสอบกิเลสตัวฉกาจที่ผูกมัดสรรพสัตว์ไว้ในวัฏฏะสงสาร บุคคลผู้นี้ไม่ยอมแลกสัจจะของตนกับนางงามผู้เลอโฉมที่สุดในแผ่นดิน แสดงว่าเขาสามารถเอาชนะกิเลสคือราคะในระดับโลกิยะได้อย่างน่าชื่นชม เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้ว บุคคลที่พระพุทธองค์ทรงยกขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์นี้ คือบุคคลที่มีคุณธรรมทางโลกในระดับอุดมคติ เป็นผู้ที่สามารถเอาชนะความโลภ ความกลัว และความใคร่ ซึ่งเป็นรากเหง้าของอกุศลกรรมส่วนใหญ่ได้แล้ว แต่แล้ว จุดจบที่น่าสลดใจ การพ่ายแพ้ต่อลาภสักการะ หลังจากที่ทรงแสดงให้เห็นว่า บุคคลผู้นี้สามารถก้าวข้ามบันไดแห่งการทดสอบอันยิ่งใหญ่ทั้งแปดขั้นมาได้แล้ว ในทุกพระสูตร พระองค์ทรงจบลงด้วยประโยคเดียวกันว่า ตเมนังปัสสามิ อปเรนะสมเยนะ ลาภสักการะสิโลเกนะ อภิภูตัง ปริยาดินนจิตตัง สัมปชานะมุสาภาสันตัง แต่ในกาลต่อมา เราได้เห็นบุคคลผู้นั้นเอง ซึ่งถูกลาภสักการะและชื่อเสียงเข้าครอบงำ มีจิตใจที่ย่ำยีเสียแล้ว กำลังกล่าวคำเท็จทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ หลักธรรมสำคัญที่เป็นบทสรุปแห่งทุติยวรรคนี้คือ หนึ่ง มานะคือรากเหง้าที่ลึกที่สุด ทุติยวรรคนี้ได้สอนให้เรารู้ว่า แม้เราจะเอาชนะโลภะคือความโลภ และราคะคือความใคร่ได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่หากยังไม่ได้กำจัดมานะให้สิ้นซากไปให้หมด เราก็ยังคงอยู่ในอันตรายอย่างยิ่ง เพราะมานะคือเชื้อโรคที่ซ่อนเร้น และสามารถทำลายภูมิคุ้มกันทางศีลธรรมที่เราเคยสร้างมาได้ในพริบตา สอง ความดีทางโลกไม่ใช่เครื่องรับประกัน การเป็นคนดีที่ไม่โลภ ไม่กลัวตาย ไม่มักมากในกามนั้น เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญในทางโลก แต่ในทางธรรมแล้ว หากความดีนั้นยังเจือปนอยู่ด้วยความปรารถนาที่จะให้คนอื่นชื่นชมยกย่องด้วย ความดีนั้นก็ยังเป็นเพียงโลกียธรรมที่พร้อมจะแปรเปลี่ยนและพังทลายลงได้ทุกเมื่อ สาม สติคือเกราะป้องกันเพียงหนึ่งเดียว ทางรอดเพียงทางเดียวจากภัยอันร้ายกาจนี้ คือการเจริญสติปัญญาให้เท่าทันความรู้สึกพอใจเมื่อได้รับคำสรรเสริญ และไม่พอใจเมื่อถูกตำหนิติเตียน เราต้องฝึกมองลาภสักการะและชื่อเสียง ให้เห็นเป็นเพียงสภาวธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่สิ่งที่เป็นแก่นสารหรือเป็นเครื่องยืนยันคุณค่าในตัวเรา เมื่อเราสามารถวางใจให้เป็นกลางต่อสิ่งเหล่านี้ได้แล้วเท่านั้น เราจึงจะรอดพ้นจากอำนาจทำลายล้างของมันได้อย่างแท้จริง ทุติยวรรคนี้จึงเป็นอุทาหรณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่แสดงให้เห็นว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดบนเส้นทางพรหมจรรย์นั้น อาจไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่ความตาย หรือไม่ใช่ความงามของสตรี แต่คือเสียงปรบมือและคำเยินยอที่ซ่อนเร้นมาในรูปแบบของมิตร แต่พร้อมจะแทงข้างหลังเราให้ล้มลงสู่ความพินาศได้ทุกเมื่อ ขอความเจริญในธรรมจงมีแต่ท่านทั้งหลาย เจริญพร